ค้างขึ้นอีก หม้อซึ้งน้อยนะทุกคน คันสิหยองกันหั้นมันสิแบบสุกบ่เสมอกัน ก็เลยว่านึ่งสามหม้อซะ ห่อแล้วสองหม้อนึ่งเรียบร้อยกะไปอาบน้ำเปลี่ยนเครื่องนะทุกคน ฮ้อนแฮง สบายดีทุกคน สบายดี FC ทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าช่องหล้าน้อยสาวลาว นี่ทุกคน สำหรับมื้อนี้เฮากะจะพาทุกคนไปเอาหน่อไม้มาเฮ็ดหมกนะทุกคน เพราะว่าชุดนะหั้นที่ได้เฮ็ดหั้นกะพอดี 14 หมกนะทุกคน ก็บ่ได้ใหญ่ปานใด หมกน้อยๆนะทุกคน และแบบบ่พอกันกินปานใดนะทุกคน เพราะว่าแบ่งให้น้าสาวสามคน แล้วกะเอื้อยตู้นะทุกคน พอดีมามื้อนั้นกะได้แบ่งให้ลาว แล้วกะกินอยู่เฮือน บัดนี้แม่เพิ่นหั้นจ่มอยากอีก ก็เลยว่าสิไปเอามาเฮ็ดจัดหนักนะทุกคน ชุดนี้ก็คือสิเฮ็ดประมาณ 20 หมกพู้นแหละ แบ่งไปหลายบ่อนนะทุกคน แล้วก็เอาไปกินโดนเลย เอาเข้าตู้เย็นไว้ แล้วก็อุ่นกินนะทุกคน เพราะว่าหน่อไม้เฮาหั้นนะ น้องเริ่มยาวแล้ว แบบคันเบิดยามฝนนี่ก็คือสิแบบบ่ได้กินปานใด ส่วนหลายก็จะได้กินอยู่หน่อยนึง คันเฮาหดน้ำนะทุกคน ไปทุกคน เริ่มไปเอาหน่อไม้กันเลย แล้วก็สิไปตัดใบตองนะทุกคน ไป นี่ทุกคน เหลือประมาณหกหน่อนะทุกคน กะเผาแล้วละ นี่สำหรับตัวนี้เฮากะเผาเรียบร้อยแล้ว มีแต่ว่าพักปะให้น้องเย็นแล้วกะสิเอาไปโปก แล้วก็มาเสียนนะทุกคน มาลุ้นว่าสิได้จักหมก คาดหวังว่าอยากได้ 20 หมกนะทุกคน บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ หน่อไม้นี่คันเฮาได้มาประมาณเกือบฮอด 20 หน่อพอดีทุกคน เบิ่งเด้อ ตัวนี้ เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 16 หน่อ 16 หน่อ น่าจะได้อยู่ดอก 20 น่ะ ยังสิมีซี้นหมูพร้อม ซี้นหมูแล้วกะผักนางตู่ เฮาจะเฮ็ดห้าหมกใส่ใบผักขะแยงนะทุกคน แล้วกะ 15 หมกหั้นใส่ผักนางตู่ ตั้งแต่เฮ็ดหมกหน่อไม้มานี่บ่ทันได้เคยใส่ผักขะแยงจักเทื่อ คือสิหอม ก็เลยว่าสิลองเบิ่ง ลองไปหลายๆ สูตร ลมเย็นขนาดเลยตอนนี้ แต่ว่ามานั่งใกล้เตาไฟซี้หั้น ลมพัดควันไฟมาใส่ แสบตาเบิดเลย ແຊບຈົນຊິໄຫ້ລະ. ໂອ້ຍ ຢູ່ດົນບໍ່ໄດ້ລະ.
ມາທຸກຄົນ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາເຜົາໜໍ່ໄມ້ແລ້ວກໍປອກລ້າງລຽບຮ້ອຍ ເຮົາກໍຊິມາເລີ່ມສ້ຽນໜໍ່ໄມ້ກັນເລີຍນະທຸກຄົນ. ສຳລັບຕອນໜໍ່ໄມ້ກໍຄືຕາມໃຈເລີຍນະທຸກຄົນ ຢາກໄດ້ຕອນປະມານໃດເຮົາກໍສ້ຽນປະມານນັ້ນເລີຍ. ສຳລັບເຮົາກໍຄືຈະເຮັດເສັ້ນນ້ອຍໆປະມານນີ້ເລີຍນະທຸກຄົນ ເພາະວ່າຄັນເສັ້ນໃຫຍ່ຫັ້ນມັນຊິແບບບໍ່ເຂົ້າເນື້ອເຂົ້າໜັງນະທຸກຄົນ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາສ້ຽນແລ້ວ ເຮົາກໍຊິຕັດເຄິ່ງນະທຸກຄົນ ເພາະວ່ານ້ອງຍາວແຮງ. ແລະ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາສ້ຽນລຽບຮ້ອຍ ເຮົາກະຊິນຳໜໍ່ໄມ້ມາຕົ້ມເລີຍທຸກຄົນ. ຕົ້ມປະມານສອງນ້ຳຫັ້ນແຫຼະ ຢາກໃຫ້ມັນຈືດນະທຸກຄົນ. ຖ້າຜູ້ໃດແບບມັກລົດຊາດທີ່ແບບຂົມໜ້ອຍໜຶ່ງຫັ້ນ ຕົ້ມປະມານນ້ຳໜຶ່ງກະໄດ້ເດີ້. ມາທຸກຄົນ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຕົ້ມໜໍ່ໄມ້ປະໄວ້ ເຮົາກະຊິມາພັກເບຣກມາຕັດໃບຕອງນະທຸກຄົນ ຕັດໃບຕອງຢູ່ສວນ. ສຳລັບເມນູນີ້ກໍຄືແບບເປັນເມນູທີ່ກິນງ່າຍໆທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າວິທີເຮັດນີ້ກໍຄືບໍ່ງ່າຍເລີຍ. ສ່ວນຊິໄດ້ກິນນີ້ບອກເລີຍວ່າບໍ່ແມ່ນເລື່ອງງ່າຍນະທຸກຄົນ ແຕ່ລະຂັ້ນຕອນອຶກກະທຶກຂະໜາດເລີຍ ຫົວຫຍອງເລີຍແຫຼະ. ມາ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຕັດລຽບຮ້ອຍ ເຮົາກະຊິນຳໃບຕອງຂອງເຮົາມາຕາກແດດນະທຸກຄົນ ເພື່ອວ່າໃຫ້ນ້ອງອ່ອນ ບັດນຳໄປຫໍ່ຄ່ອຍອັນຈະຫໍ່ງ່າຍ ແລ້ວກະບໍ່ເຮັດໃຫ້ຫໍ່ໝົກໜໍ່ໄມ້ເຮົາແຕກນະທຸກຄົນ. ຕັດພາບມາຕອນນີ້ໜໍ່ໄມ້ເຮົາກະຈືດແລ້ວນະທຸກຄົນ ໄວປານຂີ້ຕົວະເລີຍ. ກ່ອນທີ່ຈະໄປຫໍ່ ເຮົາກະຈະມາປຸງກັນນະທຸກຄົນ. ກ່ອນອື່ນເບິດເຮົາກະຈະໃສ່ນ້ຳຢານາງທຸກຄົນ. ຢານາງນີ້ກະຄືຍ່ອງມາແບບຂຸ້ນໆເລີຍນະທຸກຄົນ. ຕາມມາຕໍ່ດ້ວຍປາແດກແບບປາແດກດິບນະທຸກຄົນ ຂຸດມາຈາກອັນຖັງຕອງມາຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ປ້າ ຫອມຕິດດັງຂະໜາດເລີຍ. ແລ້ວກະຕາມດ້ວຍແປ້ງນົວນະທຸກຄົນ ຈະໃສ່ຫຼາຍໜ້ອຍໜຶ່ງ ເພາະວ່າໜໍ່ໄມ້ເຮົາເຄິ່ງຊາມນະທຸກຄົນ ຫຼາຍແຮງ. ມາຕາມດ້ວຍຫົວຜັກບົ່ວ ໝາກເຜັດແຫ້ງນະທຸກຄົນ ແລ້ວກະຫົວສີໄຄຕຳເຂົ້າກັນ. ນີ້ ແລ້ວກະໃສ່ຊີ້ນໝູໜ້ອຍໜຶ່ງນະທຸກຄົນ ເຮົາຈະບໍ່ໃສ່ຫຼາຍ ແລ້ວກະຈະເອົາສ່ວນທີ່ແບບບໍ່ມັນຫຼາຍປານໃດນະທຸກຄົນ. ແລ້ວກະເຂົ້າເບືອນະທຸກຄົນ ເປັນສິ່ງທີ່ຂາດບໍ່ໄດ້ເລີຍ.
ตามต่อด้วยผักนางตู่ ผักนางตู่นี่ก็คือใส่หลายเท่าใดแฮ่งแซ่บนะทุกคน เวลาหมกหน่อไม้ของเราสุกก็คือ ป๊า กลิ่นหอมขนาดเลย สำหรับวิธีปรุงหมกหน่อไม้เราก็คือมีแต่ส่ำนี้ทุกคน บ่ได้ยากอิหยังเลย ต่อไปเราก็สิห่อแล้วก็เอานำไปนึ่งกันเลย
มาทุกคน มาเริ่มห่อต่อหม้อที่สามนะทุกคน หม้อที่สองหั้นบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่ง หม้อที่หนึ่งสุกแล้ว หม้อที่สองก็กำลังจะปรุงนะทุกคน มันสุกเรียบร้อยบ่ อึ๊บ มา หม้อทำอิดหั้นก็ได้เจ็ดห่อนะทุกคน หม้อนี้ก็ได้เจ็ด พอดีเป็น 14 ยังเหลืออีกหม้อที่สาม ยังอีกนะทุกคน บ่ทันได้ห่อเทื่อ หลังจากที่ปรุงตัวนี้แล้ว เราก็สิห่อต่อเลย ตอนนั้นบ่ได้ถ่ายทุกคนเบิ่ง เหื่อแตกเหื่อแตน ฮ้อนแฮงนะทุกคน แล้วบ่ได้ถ่าย ฟ้าวห่อแหน่ พ่อแม่เพิ่นซีมเรียบร้อยแล้ว หม้อนั้นนะ รสชาติอันเดียวกันหั้นแหละ มาทุกคน สิมาลองไขซีมก่อน ว้าว แซ่บแท้ ว้าว หมกใหญ่หมกน้อยนะทุกคน ปนเปกันไป มันแล้วแต่ใบตองเลย กะบ่ได้ นี่ทุกคน ว้า หอมผักนางตู่ขนาดเลย มาลองซีมเบิ่ง หลังจากที่ห่อหม้อที่สามแล้ว ค่อยสิไปกินข้าวนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้มาซีมก่อน อร่อย สิมาเอาออกก่อน ตัวนี้หมกใหญ่ขนาด พอดีเจ็ดหมก ค้างขึ้นอีก หม้อซึ่งน้อยนะทุกคน คันสิหยองกันหั้น มันสิแบบสุกบ่เสมอกัน ก็เลยว่านึ่งสามหม้อซะ ห่อแล้วสองหม้อนึ่งเรียบร้อยกะไปอาบน้ำเปลี่ยนเครื่องนะทุกคน ฮ้อนแฮง เหื่อแตกเหื่อแตน มา เริ่มห่อ เบิ่งว่าหม้อนี้หั้นสิได้อันจักห่อเด้ คันได้เจ็ดนี่แบบพอดีแบบแม่นขนาดเลย หม้อละเจ็ดห่อ แต่อยากหัว
เสียดายแบ บบักเผ็ดดิบบ่มีหลาย คันบักเผ็ดดิบมีหลายนี่เฮ็ดเป็นอันนั้นนะทุกคน เฮ็ดเป็นบักเผ็ดหลอน นี่ ตะแพง ตุปูตุปิ มา ห่อที่สอง ຫຼັງຈາກຫໍ່ແລ້ວ ເຮົາກໍຊິໄປເກັບຜັກເນາະທຸກຄົນ ເກັບຜັກ ເກັບກ້ານຖິນມາກິນກັບ ກິນເຂົ້າແລງ ກິນແຕ່ເວັນເລີຍມື້ນີ້ ກິນກັບໝົກໜໍ່ໄມ້. ແມ່ເພິ່ນຍັງບໍ່ແລ້ວກັບອັນຊຸບກໍທຸກຄົນ ຊຸບທີ່ເຮົາເຮັດອັນລົງຫວ່າງໜຶ່ງຫັ້ນນະ ແມ່ເພິ່ນຢາກ ຄຶດຢາກ ຫາກໍກິນໝົກໄປມື້ນີ້ ແມ່ບອກວ່າເຮັດອັນ ມື້ໜ້າເຮັດຊຸບໃຫ້ກິນອີກແດ່ນະທຸກຄົນ <laughs> ກິນຊຸບໜໍ່ໄມ້. ວ້າວ ໃບຕອງກະອ່ອນໆ ເພາະວ່າເອົາມາແລ້ວກະຕາກແດດ ຕາກແດດໃສ່ອັນ ວາງໃສ່ຜຽກເຄື່ອງເລີຍ. ຫໍ່ທີສາມ. ປ້າ ຊຸດນີ້ຄືຊິໄດ້ຫຼາຍກວ່ານັ້ນ ຄືຊິໄດ້ປະມານນັ້ນ ແປດເກົ້າຫໍ່ພຸ້ນແຫຼະ. ໄດ້ຫຼາຍ ໄດ້ສາມຫໍ່ແລ້ວຍັງບໍ່ເບິດປານນີ້.
3 ຫຼັກ ໃສ່ 12 ຫຼັກ.
ພໍດີນ້າສາວມາແຕ່ວຽກ ກໍຊິເອົາໄປໃຫ້ເພິ່ນນະທຸກຄົນ. ພໍດີໄດ້ກິນເຂົ້າແລງເລີຍ. ຊິລອງເຮັດຂາຍ ຊິມີຄົນຊື້ບໍ່ເນາະ? ໝົກ 10,000 ກີບນະທຸກຄົນ ໃສ່ຊີ້ນໝູ. ຊີ້ນໝູນີ້ເຮົາຈະບໍ່ໄດ້ໃສ່ຫຼາຍ ຖ້າສົມມຸດວ່າໃສ່ຫຼາຍມັນຊິມັນເກີນໄປ ແລ້ວມັນຊິບໍ່ແຊບນະທຸກຄົນ. ໃສ່ແບບພໍໃຫ້ມັນມີຕອນໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ສຳລັບຄລິບເຮົາກໍຄືຊິແບບບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຍາວຫຼາຍປານໃດທຸກຄົນ ແຮ່ງຍາວແຮ່ງໂຫຼດຍາກເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ຫັ້ນນະ ເຂດເຮົາຫັ້ນນະ ເນັດຊ້າແທ້ຊ້າວ່າເນາະທຸກຄົນ ແບບບາງມື້ກໍຄືໂຫຼດປະມານ 3-4 ຊົ່ວໂມງຄ່ອຍໄດ້ ມີມື້ໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນ ໂຫຼດຫັ້ນນະ ຈົນ 11 ໂມງຄ່ອຍລົງຄລິບໄດ້ເນາະທຸກຄົນ ແບບບໍ່ຈັກຊິວ່າເລີຍ ຄັນສົມມຸດວ່າຊິແບບລຶບອອກຫັ້ນນະ ແບບລາເອົາໄວ້ໂຫຼດມື້ໜ້າ ກໍຄືເບິດເງິນໄປແລ້ວ 5,000 ກີບເນາະທຸກຄົນ ກໍເລີຍວ່າບໍ່ເປັນຫຍັງ ໂຫຼດຕໍ່ຊະ ຈັ່ງໃດ ຄັນນັ້ນມັນຊິເສຍດາຍເງິນລ້າໆເນາະທຸກຄົນ ກໍເລີຍວ່າຕ້ອງໄດ້ຝືນໂຫຼດຕໍ່ຈົນປະມານ 11 ໂມງພຸ້ນແຫຼະ ຈົນລົງຄລິບໄດ້ເນາະທຸກຄົນ. ເນັດຊ້າແຮງຂະໜາດເລີຍຊ່ວງນີ້ ເຂົ້າອີ່ຫຍັງກະແທບຈະບໍ່ໄດ້ເລີຍນະທຸກຄົນ. ໂອ້ຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະຈະໄດ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນນະທຸກຄົນ. ຢ່າລືມຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຮົາແດ່ເດີນະທຸກຄົນ. ທີ່ສຳຄັນຂໍໃຫ້ທຸກຄົນບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາ ເພື່ອເປັນການສະໜັບສະໜູນໃຫ້ເຮົາສ້າງລາຍໄດ້ໄດ້. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນນະທຸກຄົນ. ຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ຮັບຊົມຈົນຈົບຄລິບ ແລ້ວພົບກັນໃນຄລິບໜ້າເດີທຸກຄົນ. ບາຍບາຍ.